ตอนแรก
ชอบเปล่าแบบไม่กลัวนะเหมือนธรรมชาติกลัวกันหรือเปล่า
นี่คือจานนี่ดม ต้องสุดกลิ่น
นี่ปลวกนะครับ
อะไรอย่าง
ตัวปลวกตรงนี้นะครับ
กลิ่นที่แบบเออนะงูชอบ
เราก็จะใช้กล่องแสงครับ
ใช่ไหมแล้วข้างๆก็เป็นสวนป่าแบบว่าเออเขากลัวมากแต่เขารักแต่เปิ้ลบอก
เดี๋ยวบางแสงพี่ก็เลย
แบบนี้นะครับ
เฮ้ยเปิ้ลก็คิดว่าเปิ้ลเป็นจิ้งจกตัวใหญ่ไปกินเขียดกินอะไรบางทีมันก็ฉกงูบ้างอะไร
แบบนี้
พี่เล่มางี้นะ
บ้างใช่ไหมไม่เป็นไร
เออพี่เล่มานั่งบางแสง
ว่า ใช่ใช่
มาได้แล้วครับ
ไม่ใช่พี่เปิ้ลก็กลัวพี่กลัวมันเดิน
แสงล้ม
บางแสง
ไปเจออะไรเปิ้ลบอกว่าเปิ้ลก็ก็ไม่ได้กลัวนะเผื่อมันเจอหนูเจออะไร
อืม
มันเจอหนูเจอหนูมันก็เออเก็บเห็นไหมเก็บไว้เลยเพราะปกติเนี่ยโอ้
ต้องอธิบายด้วย
ครับ
ยจะเสียงระงมเลยเอามันก็กินของมันไปอะไรอย่างเงี้ยอย่าใหญ่เกินแล้วกันใหญ่เกินก็รับไม่ได้
ทำแบบนี้ครับ
เนี่ย
เหมือนกัน
ต้องพับเนี่ยอย่างนี้นะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยถ้าเข้าบ้านนี่จะแย่อืมมันเนี่ยโอ้ยอยู่เข้าบ้านก็เห็นมันเดินอ้า
แล้วจิตตรงนี้
แบบนี้นะครับ
แบบทางใครทางมันแล้วกัน
อันนี้ทำเพื่อ
ทำเพื่อเหมือนกาว
อ๋อ
ให้มันสวยงาม
สองหน้าแต่ว่าถ้าเราใช้กาวสองหน้ามันจะ
อาจจะต้น
ไม่อยู่
มันจะ
ต้นไม้
เขา
มันจะติด
ข้างบ้าน
ไม่
มากเกินไปแล้วก็บางทีมันไล่ปลวก
มันจะอะไรอาจจะ นะ
กลิ่นกาวสองหน้า
ไม่บางทีเผื่อเราเจาะน็อตไปได้ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าถ้าเจาะน็อตไป พื้นไม้ของลูกค้าก็จะมีรูเยอะ
ถ้ามันเกิน
มันเป็นเทคนิค
ก็ใช่ไง
แบบนี้นะ
ในบ้านใครนะพี่บ้าน
นะครับแล้วก็อย่างนี้ครับ
อ๋อ อ่า แต่จริงๆนะพี่จริงๆนะ
กดแน่นๆแบบนี้ครับ
อื
แค่นี้
ม
แล้วก็ปูข้างใน
หมู่บ้านเพื่อนก็เนี่ยแหละเขาก็ต่อข้างบ้านเสริมใช่ไหมรื้อเลอต่อเห็นใหม่ก็เป็นพื้นที่ว่างเลยแล้วมันออกลูกเยอะด้วยนะพี่ออกมากันเยอะแยะ เออออกมาจน ทางผ่านปุบปุบปุบ เออนะร่มเย็นดีเดี๋ยวฉันมาขออาศัยหน่อยแล้วกัน อ๋อ เนาะเราเตือนแล้วเนาะ เออเปิ้ลเหมือนกันตอนเนี้ยทำได้ก็ทำไปเถอะน้องกันเมื่อวานบอกแม่แม่แม่ไม่ต้องทำแล้วแม่เดี๋ยวเราก็ทำเองเปิ้ลบอกไม่เป็นไรแม่สร้างหลุมเยอะๆแม่จัดการเองไม่เป็นไรน้องกันก็เดี๋ยวน้องกันก็ยังสร้างได้อีกเยอะเหมือนกันแม่เผาๆบ้างเดี๋ยวน้องกันจัดการ อ๋อ ใช่ไม่แล้วหอยทากที่เยอะมากแล้วมันออกลูกทีแบบเต็มไปหมดเลยจนมีความรู้สึกว่าตอนแรกก็จับใส่ถังไปปล่อยไกลๆเฮ้ยไม่หมดเว้ยเดี๋ยวมันก็มาอีกมาอีกก็เลยไม่ไหวแล้วตอนแรกก็แช่ หา อ๋อ แต่ว่าเนี่ยโอ้ยมีความรู้สึกไอ้จริงๆค่ะ ตำลึงหวานปลูกไว้เหลือแค่ต้นไปหมดเลยโดนไปตีเรียบไปหมดเลยก็เลยว่าเออเออก็ไม่เป็นไรไปเกิดในที่ที่ดีกว่านี้ละกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ตีไปก็ส่งไปก็
นี่ทาผ้าเทปเหมือนคุณชัดเนี่ย
เออแล้ว
มันสีเดียวกับกล่อง
เออเดี๋ยวนะอย่างน้อยถ้าไม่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 เจออะไรเรื่องกันขึ้นเนาะ
จะกลมกลืนใช่ไหมครับคุณชัด
ครับ
อ่าเห็นไหม
เออค่ะ
ไม่เกี่ยวไหมว่าจะสีขาวสีดำปลูกจะเข้า
พี่ค่ะ
เพทางไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแต่ให้สีกลมกลืนกับกล่องไง
อ๋อไม่เป็นไรพี่ถ้าเราเราได้ระวังระวัง
อ๋อจะดูสวยงาม
จะได้ดูสวยไง
แบบอย่างที่พี่ว่าเนี่ยพี่ต้องเป็นนายมันมันเราจะได้เจอ
ใช่ไหมครับคุณชัด
ครับ
สุขภาพจิตไม่เสีย
มา
ใช่เปิ้ลเองเนี่ยบางทีทุกข์บางอย่างทุกข์อะไรเนี่ยต้องต้องรู้สึกว่ามันต้องปล่อยนะไม่งั้นเนี่ยมันจะ
หมูสโตให้มันให้มันหาซื้อแบบนั้น
ทำไมเวลาเบิกมามีแต่สีขาว
อ่า
คืออะไรอะไรที่มัน
อืมก็มันก็ซื้อมาสีขาว
ทำไมสต็อกไว้แต่สีขาว
มาได้เราก็ต้องทำไปแต่อย่าไปทำอะไรต้องอย่า
สต็อกมันเป็นสีขาว
เออ
ไปทำอะไรต้องอย่างเล็กเล็กง่ายๆมันก็เป็นคำที่พี่
มันชัดทำไมมันเป็นสีเทา
มันไม่เกี่ยวไม่ใช่เหรอคะ
ว่าเนี่ยเราต้องเป็นนายมันอย่าให้มันเป็นนายเรา
มันแค่เรื่องความสวยงาม
อืม
อือฮึ
ใช่ใช่ก็เลยบอกเลยอะไรที่ปัญหาแล้วมันแก้ได้เนี่ยมันก็ยังดีกว่าฝึกนิสัยที่ไปแก้มัน
นี่
อย่างเงี้ย
มีดมาตรฐานอย่างนี้เลยนะ
ตอนนี้
เนี่ย
ตอนนี้กิน
เดี๋ยว
มาตรฐานอย่างนี้อย่างเงี้ย
สี่นะ
อะไรก็ไม่รู้
คัตเตอร์
โอเค
มามาแต่ละสิ่งอะไรที่
นี่ครับ
ก็เลย เออ เออจะมีสวนก็
เล็บเข้ามาแล้วก็ กำนิดนึง
เบื่อก็ไม่
แล้วหลุด
แต่ตอนนี้ทำแบบ
โอเคได้ละ
อืม
ปลูกข้าวนะที่ทำอะก็ไม่ได้ใส่เคมีก็ใช้แบบ
ตอนนั้นที่ไปอบรมที่ไอ้นู่นอ่ะที่อ่
มาถุงเรียนใช้
อืม
ใช้ใช้ไม้ล่อแล้วก็เอาเหยื่อซึ่งมันก็ไม่อันตรายกับต้นไม้เผาผัก
า อะไรนะที่ไปตากับอาจารย์ น้องไม่ไม่ได้ไป
ครับ
อ๋อมีอยู่ค่ะพี่
แล้ว
ดูแค่นี้ครับ
แหนเฉย
วางเฉยๆนะครับ
อ๋อนี่มันลงกระถางนี้ตอนนี้ออกดอกเป็นปุ่มประมาณสักแปดเก้าช่อแล้วที่หน้ามันไงก็ก็เอาปลูกใน
อะไรก็ไม่รู้
แค่นี้ครับ
กระถาง
ไม่รู้ที่
ปลูกในปูนมันก็เลย เออ
จำไว้นะครับว่ายิ่งเราทำให้มันกินได้เร็ว
กลับเลย
ได้มากขึ้นเท่าไหร่
อ๋อ
มันยิ่งตายเร็วขึ้น มันกินช้ามันก็จะตายช้า
เออแต่ของเปิ้ลไปปลูกมุกปลูกมุกไว้แต่มาเข้าตอนสวนแต่ว่านานๆจะเจอ
ถ้าใส่เยอะอย่างเงี้ย มาตามผลที กี่วัน
สิบห้า
สิบ
ที
วันครับ
ห้าวันเหมือน
ส่วนมาก
สิบห้าวัน
เดิม
จะเป็นเออคุณตากับเจอเขาก็
ครับ
ไม่เพราะว่าปริมาณปลวกมะพร้าวมันเยอะไง
จะช่วงก้อยอะพี่ ก็เลยว่า
อือฮึ
ใช่ไหมเราก็ต้องดูว่า
อ่าบอกว่าน้อยๆหน่อยแล้ว
ครับ
ถ้าปลวกเยอะเราควรที่จะ
โตที่อื่นก็แล้วกันไปที่อื่นทำให้
แต่มันก็อยู่ที่การผสมนั่นแหละปลวกใส่แล้วมันปลวกไม่กินไง
แต่ว่าไม่ใช่เสียงนะ ตีเขาก็นะ
อือฮึ
มันไม่เกิดบูดได้
เออเออ เออว่าเปิ้ลจัดการไว้เจอเด็กมันร้องเองตีเปิ้ลกลัวตีไม่เป็นพี่เปิ้ลบอกว่าก็เลยปล่อยปล่อยแต่พี่โอเคนะคะสุขภาพโอเคเนาะเออ
โอเค
ข้างบนรู้เลย
ขวัญฟังค่ะ
น็อตครับ
อ๋อไม่ไป
น็อตน็อต
น็อตเหรอเปล่า
ก็ไม่เจอก็
งง
ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแต่ผ้าไม่ลืมนะคะพี่เพราะเป็นจำได้เปิ้ลสั่งว่าเป็นโหลเห็นว่าจะกลับสิ้นเดือนค่ะ
เดี๋ยวก็จะตรวจนี่เสร็จอีกอะไรเสร็จเดี๋ยวก็เสร็จแล้วก็ทำไป
อืม
พี่แต่ไม่รู้สิ้นเดือนเมื่อไหร่สิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนหน้าก็ไม่รู้
จะสิบเอ็ด
ที่ไหน
น้องจะสิ้นใจก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไง ขึ้นขึ้นมาสามหลังอ่ะ
อืม
สิ้นเดือนค่ะสิ้นเดือน
คุณลลิสลา
ค่ะ
เอ้ยลลิสา
อืม
ค่ะ
ลาดหลุมแก้วเหรอนาริ
ไม่ไม่ไม่
ริสลา
โอเคครับ
โอ้โห